ราคาหุ้น TESLA ร่วงหนักทำจุดต่ำสุดในรอบ 6 เดือน เกิดอะไรขึ้นกับหุ้น TESLA เราจะไปหาคำตอบพร้อมกันครับ TESLA เป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหนึ่งในเมกะเทรนด์ที่กำลังถูกจับตามอง เนื่องจากโลกกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เทคโนโลยีสะอาด ด้วยการลดมลพิษในอากาศไปสู่การใช้พลังงานสะอาดแบบยั่งยืน โดยอยู่ภายใต้การบริหารงานของเจ้าของและ CEO ชื่อดังอย่าง ElonMusk จนถึงตอนนี้ TESLA ออกรถยนต์ไฟฟ้ามาแล้วทั้งหมด 4 รุ่น รุ่นแรกก็คือ Tesla Model S เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบซีดานที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2012 รุ่นต่อมาคือ Tesla Model 3 เปิดตัวในปี 2015 นับว่าเป็นรุ่นที่คนไทยรู้จักกันมากที่สุด และขายดีที่สุดในเมืองไทย เพราะมีราคาถูกกว่ารุ่นอื่นๆ ถัดมาในปี 2017 TESLA เปิดตัว Tesla Model X รถยนต์ไฟฟ้า crossover ขนาดกลาง มีจุดเด่นตรงประตูที่มาในรูปแบบ Falcon Wing เวลาเปิดแล้วประตูจะถูกยกขึ้นกลางปีกเหมือนกับปีกนก และล่าสุด Tesla Model Y เปิดตัวในปี 2020 เป็นรถยนต์ไฟฟ้า Compact Crossover SUV ที่ถูกพัฒนามาจาก Tesla Model 3 จึงมีชิ้นส่วนคล้ายคลึงกันถึง 75% ครับ ล่าสุด TESLA เปิดตัว Cybertruck รถกระบะไฟฟ้าขนาดใหญ่ ที่คาดว่าจะนำเข้ามาวางขายในเมืองไทยทำตลาดคู่ไปกับโมเดล 3 และโมเดล Y ครับ กลับมาที่คำถามสำคัญของเรากันครับทำไมราคาหุ้น TESLA ถึงร่วงแรง ราคาหุ้น TESLA ปรับตัวลงต่อเนื่อง 6 สัปดาห์ติดต่อกัน ซึ่งเป็นการปรับตัวลงรายสัปดาห์ต่อเนื่องนานที่สุดนับตั้งแต่ปี 2016 สาเหตุหลักก็มาจากผลประกอบการล่าสุดของ TESLA ออกมาต่ำกว่าคาด เนื่องจากรายได้ในธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าที่อ่อนแอลง ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากราคาขายโดยเฉลี่ยปรับตัวลงภายหลังการลดราคาขายทั่วโลกในช่วงครึ่งหลังของปีก่อน ซึ่งเป็นผลจากสงครามราคานั่นเองครับ นอกจากนี้ TESLA ยังออกมาส่งสัญญาณว่าการเติบโตของยอดขายรถยนต์ในปีนี้อาจจะต่ำกว่าปีก่อนอย่างมีนัยสำคัญสำหรับการปรับลดราคาขายรถยนต์ไฟฟ้าเป็นผลมาจากสมรภูมิ EV โดยเฉพาะการแข่งขันจาก EV ของจีน ล่าสุดยอดขายของ BYD แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอันดับที่ 2 ของโลกจากจีนทำยอดขายขยับขึ้นมาเทียบเท่ากับ TESLA แล้วในไตรมาสที่ 3 ของปีก่อนครับนอกจากนี้ระหว่างการรายงานผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ของปีก่อน ElonMusk ออกมายอมรับว่าหากไม่มีข้อกีดกันทางการค้าผู้ผลิตจีนอาจโค่นแบรนด์รถยนต์อื่นๆลงได้ครับ ด้วยเหตุนี้ราคาหุ้น TESLA จึงปรับตัวลงแรง ล่าสุดลงมาเทรดที่ระดับ 180 ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นต่ำที่สุดในรอบ 6 เดือน ราคาหุ้น TESLA ณระดับราคานี้เพื่อนๆเห็นว่าเป็นโอกาสหรือความเสี่ยงอย่างไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ